บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า Nutthanun นพนันทนัท รหัส Nutthanun หนึ่งสามสี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคคัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวตา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā ภควโตสันติเกปเจกคาถาเพเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามะภรวาปริโสสัมมันชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะทุทาวาเสสุเอเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุตระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสีมหาสมัยโยภาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทิทักขิตาเยวาอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตันตระภิกขโวทธามหังสุจิตตังอัตโนอชุกามากังสุสราทิวานิตรานิคายไตรตวาอินทิยานิรคันติปณิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปานิคังอินทาขีลังโอหัจจะมะมีชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริ ปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสะสุโรกาธาตุสุเทวตาสนิปริตาหุติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาเหสุงสยาถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติสยาถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกาโรธาภามิสามิติเอวเมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโรกะมนุสกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขปรังปิตตาสมาหิตาภูทูสิหาวารัตเลนาโลมหาสัมภิสัมพิโนโอทัตตมานาสาสุทาวิปัสสนะมานาวิลาพิญโยนะปัจจสเตตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะการุง สุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอภิเกสตมัตถคุงสหัสสังอาถาสตริงสตังเอเกสหัสสานะอมนุสานะมัทธสุงอภิเกนันตมัตถคุงทิสาสภาโพราอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาวาวากิตวานาจักขุมารโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุปุพโสสตสหัสสาวายะขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทามานาภิกามุงภิกุนันสมิติงวนังชาสหสายมาวตายะขานานาตวานิโนนิอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิลาติสหัสสายขานานาตวานิโนทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสหัสหัสสายขานานาตวานิโนทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวานิโนทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโรราชากาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนาสตสหัสสังยขานังปยุรุปาสติ ภุมพิโรราชากาหิโกโสปะขสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทาราโทปสาสติ คันธพานังทิปติมหาราชาสัสสิโสปุนตันปิตัสสะภะหโวทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณวิรุณโหปราปสาสติ กุมพันธานังทิปติมหาราชาสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจจิมันจทิสังราชา วิรูปโขปสาสติคันนาคณังทิปติมหาราชาสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะหโวทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรันจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคณาธิปติมหาราชาสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะหโวทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนวัฏมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัตละมานาทังสุวเนกปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาคูปัญจานิกาสถามายากุเรนทุวาเรนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนรามกามาเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะปาโนปานาโทโอปาปันโนจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพโรสุริยวัชสายเจเอเตจันเนจราชาโนคันธภาสาราชุภิโมทมานาภิกมุงภิกุนันสมิติงวานังอาคาคูสนาภาสานาคาเวสลาสหตัญชกากัมภะลสตาราอาคูปยาคาสหายาติพิยามนาตตลทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวานัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวานามัจจปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังพยายันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปาวาหยันตา นาคาสุปันนาสระมะมังกังสุพุทธัง จิตาวชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาภัตภัตโรวาสวัสเสติอิติมันโตเอสสิโนกรกัญชามหาวิสมาสุราวทานะเวคัสสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนามุจิสหายสาตัญจะภาริปุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพริงเสนาราหุพุทพัทธ มุปาคามุงสมโยธานิพันธเตภิกุณังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทามานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหเลจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาทเรียนสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุริรักิโตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโท ทัสเสเททัสสะทากายาสัพเพนะนตวัติโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาคาคูสาภูเทวาชละ